สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ 4 ประตู XL Plus นะครับ ซึ่งเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 792,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัว XL Plus พร้อมชุดแต่งรอบคันเนี่ยที่จัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ สวยงามแล้วก็น่าใช้ขนาดไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ เรามาเริ่มกันดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคันนี้จะมีการเปลี่ยนตัว กระจังหน้านะครับ เป็นตัวอักษร Ford สีดำนะครับ ทรง Raptor พร้อมไฟสิวสีส้ม 3 ดวง ตัวอักษร Ford เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถนะครับ ก็สามารถทำได้ ก็จะได้ความดุดันของบริเวณกระจังด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟที่เรามีการอัปเกรดนะครับ เป็นไฟเลนโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ ซึ่งเดิมก็จะเป็นหลอด HID ปกติ ขยับมาด้านข้างนะครับ มีการใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ เพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยน ตัวล้อเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 16 นะฮะของ Cosmic พร้อมยาง Monster AT3 ลายหน้ายางก็จะค่อนข้างสปอร์ตนะครับ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างเงียบนะครับ วิ่งบนท้องถนนค่อนข้างนุ่มนวลด้วยนะครับ ขนาดยางก็จะเป็น 265 70 R16 สำหรับด้านข้างนะครับ มีการติดตั้งตัวกันสาดประตูให้นะครับ 4 ชิ้น ช่วงนี้หน้าฝนหน้าร้อนก็กันสาดก็มีประโยชน์ครับ พร้อมติดตั้งตัวฟิล์ม เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ มีเลือกระดับความเข้มได้ คันนี้อยู่ประมาณ 80 รอบคันนะครับ ติดตั้งราวหลังคานะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ และยังมีติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอย เพื่อเปิดประตูจะได้ป้องกันริ้วรอยจากเล็บหรือของมีคมได้นะครับ ด้านท้ายเรามีการติดตั้งตัว roll bar เหล็กนะครับของ Outlander ยึดติดกับตัวรถค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริง เป็น roll bar เหล็ก ขายาวด้วยนะครับ มาถึงด้านท้าย มีติดตั้งตัวครอบไฟท้าย สีดำนะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟด้านท้าย และครอบกระบะท้าย ตัวอักษรฟอร์ดนะครับ สีดำเช่นเดียวกันนะครับ XL Plus ยังไม่มีกันชนท้ายมานะครับ คันนี้เพิ่มเติมกันชนท้ายเหล็กให้นะครับ เป็นของ Outlander มาพร้อมกับห่วงลากจูง ทรงโอเมก้าสีแดงเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น XL Plus นะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 792,000 บาทนะครับ 170 แรงม้า 6 สปีดนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งแบบคันนี้เลยนะครับ รอบคัน ฟรีนะครับ จบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ 4 ประตู XL Plus พร้อมชุดแต่งรอบคันเลย คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษจำนวนจำกัดครับ ก็ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าสามารถโทรสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือโปรโมชั่นเด็ดๆ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ